สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Chimeraland เช่นเคย ก็คลิปนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่นะ ซึ่งก็เป็นกิจกรรม Skyforge Rebellion นั่นเอง สำหรับกิจกรรมเนี้ยเมื่อเรากดที่เมนูหน้ากิจกรรมไปเนี่ย มาหน้านี้เลย สำหรับระยะเวลาของกิจกรรมเนี่ย ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สาม วันนั่นเอง ตามรายละเอียดเลย จะมีวันที่ สิบสาม วันที่ สิบสี่ แล้วก็วันที่ สิบห้า นั่นเอง สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม นะ ซึ่งวันที่ สิบสาม เนี่ยผมก็ได้ทำกิจกรรมไปทั้งหมดแล้ว คลิปนี้ก็อาจจะลงช้าหน่อยนะ เนื่องจากรายละเอียดของกิจกรรมเนี่ย มันค่อนข้างเยอะนะ ผมเลยเลือกที่จะทำกิจกรรมไปก่อน แล้วก็ค่อยมาทำคลิปสรุป ให้ทุกคนได้ดูกันนะ ซึ่งก็ยังเหลือวันที่ สิบสี่ แล้วก็วันที่ สิบห้า อยู่ ก็สามารถนำคลิปผมเนี่ยไปเป็นข้อมูลในการทำกิจกรรมต่อได้ เพราะว่ามันยังเหลือเวลาอยู่นั่นเอง ซึ่งกิจกรรมเนี่ยผมจะแบ่งเป็นสองช่วงแล้วกัน สำหรับกิจกรรมช่วงแรกเนี่ย จะเป็นกิจกรรม Damage Stage นะ ส่วนกิจกรรมช่วงสองเนี่ย จะเป็นกิจกรรมประจำวันตอนสองทุ่มนั่นเอง สำหรับกิจกรรม Damage Stage เนี่ย มันจะอยู่ข้างล่างเลยตรงรูปกล่องนะ จะมีหัวข้อที่เขียนว่า Damage Stage อยู่ ซึ่งกิจกรรมเนี้ยสามารถเริ่มทำได้ตอนเก้าโมงนะ จนถึงสามทุ่มนั่นเอง สำหรับตอนเก้าโมงเนี่ยจะมีบอสอีเวนต์เกิด เป็นบอส Golden Cloud Illusion นะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ตามชื่อมันเลย Damage Stage ก็คือเราต้องทำ Damage ให้ครบให้ครบกำหนดนะ ถึงมันจะปลดล็อก stage ให้เรา ซึ่งของรางวัลแต่ละ stage เนี่ยมันก็ให้แตกต่างกันนะ มีตั้งแต่ stage หนึ่งยัน stage แปดเลย ซึ่ง damage ที่เราต้องปลดล็อกเนี่ยก็จะมีเยอะขึ้นตามลำดับนะ อย่างเช่น stage หนึ่งเนี่ย เราต้องทำ damage ต่อบอสให้ได้สี่ล้านสองแสนนะ ถึงจะปลดล็อก ส่วน stage สองเนี่ยก็ต้องหกล้าน แล้วก็สาม แปดล้าน สี่ สิบล้านนะ ไปเรื่อยๆจนถึง stage แปดก็คือ stage สุดท้ายแล้ว เราต้องทำ damage ให้ถึงสิบเก้าล้านนะ ถึงจะทำการปลดล็อก stage สุดท้ายได้ ของรางวัลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก jade ที่ใช้อัพ skill ดวงดาวนะ stage สี่เนี่ยจะให้กล่องที่ให้เราเลือก costume มา จะเป็นส่วนชุดนั่นเอง ส่วน stage ห้าเนี่ยก็จะเป็นกล่องที่ให้เราเลือกรับอุปกรณ์ Fenix หนึ่งอย่างนะ แล้วก็ stage หกเช่นกัน ให้เราเลือกรับอุปกรณ์ Fenix หนึ่งชิ้น ส่วน stage เจ็ดเนี่ย จะเป็นกล่องสุ่มแปลนชุดนะ ซึ่งผมเห็น เปอร์เซ็นต์ข้างหลังเนี่ยมันขึ้นเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเป็นกล่องสำหรับสุ่มนั่นแหละ ซึ่งผมเปิดเนี่ยผมได้แค่ เป็นหัวไหล่อย่างเดียวนะ นั่นแหละ ต่อมาก็เป็น stage แปดนะ จะมีกล่องอยู่สองกล่อง ก็จะเป็นกล่องแรกเนี่ย จะเป็นกล่องสุ่มแปลนอาวุธ Fenix นะ ซึ่งผมก็สุ่มได้ Mighty X Bow ก็ถือว่าค่อนข้างเกลือเลย ส่วนกล่องที่สองเนี่ยก็จะเป็น กล่อง costume ส่วนหัวนั่นเอง ส่วนกล่องบอลเนี่ย มันจะเป็นกล่องที่เอาไว้เลือก รับหยกนะที่เอาไว้อัพ skill ดาวนั่นเอง ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าของรางวัลค่อนข้างคุ้มนะ เราได้อุปกรณ์ Fenix มาสองอย่าง แล้วก็มีโอกาสสุ่มแปลนอาวุธด้วย อาจจะได้เป็นเป็นอาวุธใหม่เนี่ยก็สามารถขายได้เช่นกัน ประมาณนี้นะ ซึ่งผมก็จะพูดถึงเรื่องบอสแล้วกัน สำหรับบอสเนี่ย มันก็เหมือนกับบอสสองดาวทั่วไปเลย ตีไม่ยากนะ บอสมันค่อนข้างตีเราเบา แล้วก็เราจ่าย damage ใส่มันเนี่ยค่อนข้างง่ายด้วย สำหรับตัวบอสเนี่ยมันก็จะเกิดทั่ว map เลยนะ สามารถหาได้ง่ายๆเลย แต่ตัวบอสเนี่ยมันจะไม่เปิดเผยใน map นะ เราต้องไปบินหาเอาเอง ซึ่งบอสเนี่ยผมก็มี trick ในการตีอยู่ สำหรับบอสอีกาตัวปลอมเนี่ย มันจะไม่ drop ของนะทุกคน เราแค่ตีเพื่อทำ damage อย่างเดียว นั่นแหละ ก็คือเราทำ damage เพื่อปลดล็อก stage เวลาที่เราฆ่ามันได้เนี่ย เราจะไม่รับของ เราจะไม่ได้รับของนะ ซึ่ง trick ในการตีของผมเนี่ยก็คือ เวลาที่ผมตีมันใกล้ตายแล้วเนี่ย ก็ให้ทำการเดินออกห่างจากบอสนะ ไม่ถึงหนึ่งไมล์ ถ้าเกิดไม่มีคนอยู่ในพื้นที่เนี่ย บอสมันจะทำการรีเลือดใหม่นั่นเอง ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่เราสามารถทำ damage ได้เรื่อยๆจนครบแปด stage นะ โดยที่เราไม่ต้องไปหาบอสหลายๆตัวเลย เราแค่พึ่งแค่บอสตัวเดียวเนี่ยก็สามารถทำกิจนี้จบได้นะ อันนี้ก็เป็น trick ของผมนั่นเอง ซึ่งผมก็มีคลิปสั้นๆนะในการตีบอสอยู่ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ โอเค มาแล้ว โอเคนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นอีกาแล้ว ต่อมาก็ไปต่อที่กิจกรรมช่วงที่สองกันเลย สำหรับกิจกรรมช่วงที่สองเนี่ย ระยะเวลาก็จะอยู่ที่สองทุ่มจนถึงสามทุ่มนะ ในส่วนของสองทุ่มเนี่ยจะมีบอสตัวใหม่ที่เกิดขึ้นมาก็คือบอส Aristo Blink นั่นเอง ซึ่งบอสตัวเนี้ยรูปลักษณ์มันก็เหมือนกับบอส Golden Cloud เลย แต่แค่ว่าชื่อมันจะเปลี่ยนไปเป็นชื่อ Aristo Blink นั่นเอง ส่วนรูปลักษณ์เนี่ยมันก็จะมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างไปนะนิดนึง สำหรับบอสตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราตีเป็นครั้งแรกเนี่ย มันจะ drop ของให้เรานะ มันจะ drop เป็นกล่องเซตนั่นเอง ก็คือกล่อง Aristo Golden Cloud Pack เลย ซึ่งจะมีฉายาให้เรานะ เป็นฉายา Sky Rover แล้วก็จะมี Pack Rune
Wow.
เลเวลสี่นะ แล้วก็มีหินซ่อมสิบอัน แล้วก็จะมีกล่องเลือกหยกนะ เพื่อเอาไปอัปเกรด skill ดวงดาวนั่นเอง ส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น costume ชิ้นที่สามนั่นเองประมาณนี้นะ ย้ำนะว่ามันจะ drop ให้เราแค่ตัวแรกเท่านั้น ส่วนตัวที่สองเนี่ยมันก็จะไม่ drop ให้เราแล้ว ก็คือจะไม่ได้อะไรอะไรเลยนั่นเอง ประมาณนี้นะ โอเค ต่อมาก็ไปดูในส่วนของกิจกรรมที่มันมีหัวข้อเลยอย่างเช่นเนี่ย จะเป็นกิจกรรมสัญลักษณ์ดวงอาทิตย์นะ ซึ่งวันแรกเนี่ยวันที่สิบสามเนี่ยก็จะมีแครกเกอร์ มีเพอร์ล่า แล้วก็มีเนฟลา แต่ในตอนนี้ผมปลดล็อกไปหมดแล้ว ซึ่งกิจกรรมเนี้ยหลายคนก็อาจสงสัยว่ามันทำยังไงนะ สำหรับกิจกรรมเนี้ยระยะเวลาก็เหมือนเดิมเลย สองทุ่มจนถึงสามทุ่ม ซึ่งมันจะมีพวกบอส Aristo Blink เกิดในพื้นที่นะ มันจะเกิดทั่ว map เลย สำหรับบอส Aristo Blink เนี่ย มันจะมีสามตัวที่แปลกแปลกพวกไปนะ ก็คือจะมีตัวหนึ่งที่ชื่อ Cracker จะอยู่ในพื้นที่ทวีปแบรี่นะ หรือเวสต์เมานั่นเอง ส่วนตัวที่สองเนี่ยจะเป็นตัวที่ชื่อเพอร์ล่า จะเกิดอยู่ในทวีป เออ ทวีปอะไรวะ นิลิ เออ จะอยู่ในเซาเมานั่นเอง แล้วก็เนฟรา อันนี้จะเกิดในทวีปแฟรี่ ก็คืออีสเมานั่นเอง ประมาณนี้นะ ตามทวีปไปเลย โอเค สำหรับแครกเกอร์เนี่ย ก็คือมีคน เอ้ย สำหรับกิจกรรมเนี้ย มันเป็นกิจกรรมรวมทั้งเซิร์ฟนะ ซึ่งบอสเนี่ย มันจะมีแค่ตัวเดียว แต่ละทวีปนั่นเอง ถ้าเกิดมีคนเนี่ยฆ่าบอสในพื้นที่ตัวไหนก็ได้เนี่ย คนทั้งเซิร์ฟจะได้รับของหมดนั่นเอง สำหรับแครกเกอร์เนี่ย มีคนเจออยู่ทวีปแบรี่นะ แล้วก็ตีไป ทุกคนในเซิร์ฟก็จะได้รับของในช่องนี้กันหมด ส่วนเพอร์ล่าเนี่ย คนในตี้ผมนะ ไปเจออยู่ทวีป เออนิลลินะ ก็คือทวีปแพะนั่นเอง ก็พอตีเนี่ยทุกคนในเซิร์ฟก็จะได้รับของหมดเลย ส่วนในฟ้าก็ไปเจออยู่ที่ทวีปแฟรี่นั่นเอง ประมาณนี้นะ โอเค ส่วนกิจพวกนี้ก็จะมีโซลาร์มีซอต้า แล้วก็มีเวิร์ดนะ ก็คงจะเหมือนเดิมแหละ ผมคิดว่านะ น่าจะเหมือนเดิม เพราะว่ามันก็สามสัญลักษณ์พอดี โอเค ก็คงมีแค่นี้แหละสำหรับกิจกรรมบอสนะ ส่วนของที่ได้รับเนี่ยก็จะมีพวกชิ้นส่วนรูน มีอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยง แล้วก็มียาที่เพิ่ม status เสริมให้กับสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ประมาณนี้นะ โอเคสำหรับข้อมูลในส่วนไหนเนี่ยทุกคนที่ทุกคนยังสงสัยอยู่อ่ะ ก็สามารถสอบถามผมเข้ามาในคอมเมนต์ได้ ผมก็จะพยายามตอบที่ผมรู้นะ โอเค คลิปนี้ก็ผมขอจบไปแค่นี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน